สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นข้อมูลประกาศและปิดปรับปรุงในวันที่ สิบเจ็ด หรือว่าวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับ โดยในสัปดาห์นี้นะครับ แน่นอนว่ายังไม่มีตัวละครใหม่เพื่อนๆ แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันใกล้จะเข้าสู่ปลายเดือนแล้วนะ และเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะกำลังรอข่าวของโคลาโบใหม่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมมีข่าวข้อมูลลีกมา Update ให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปหลังจากที่เราดูPatchNote ประจำสัปดาห์จบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ก็อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนะอ่ะก็มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูล Update ของสัปดาห์นี้เลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับกำหนดการปิดปรับปรุง ตัวเกมเนี่ยจะมีการปิดเซิร์ฟในวันในวันพฤหัสตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับไประยะเวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งด้วยนะ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดองเคลียร์รายวันช่วงใกล้เวลา reset เนี่ยพรุ่งนี้ก็ระวังกันด้วยนะ เพราะว่าตัวเกมมันปิดบ่ายครึ่งนะครับ แล้วเวลารีเซิร์ฟเนี่ยมันอยู่ที่บ่ายสองนะ ก็สำหรับ Update ในวันพรุ่งนี้ครับ สิ่งที่มาใหม่นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ครับ ตัดสินทวีโก้สุดพิเศษ เทศกาลฤดูใบไม้ผลิ สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเป็นมินิเกมเพื่อนๆให้เราคัดเลือกกล่องนะ ซึ่งของรางวัลที่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยคัดเลือกกล่องสำเร็จไปกี่กล่องนะครับ โดยประเภทของกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด หก ประเภทนะ ของรางวัลที่สามารถรับได้เนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดตรงนี้นะครับ และของรางวัลสุดท้ายครับ อย่างแรกจะมีกล่องสุ่มลึกลับของฮอกจังนะครับ โดยกล่องนี้เนี่ยเวลาที่เปิดเพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับของหนึ่งอย่างใน line up ตรงนี้นะ ก็ถ้าใครดวงดีอาจจะได้เพชร ห้า เม็ด สาม เม็ดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเตรียมไว้ใน Gacha อนาคตได้นะ ส่วนอย่างที่สองจะมีเป็นผลึกนะครับ แล้วก็แผ่นพิซซ่าหรือว่าแผ่นศิลานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นของสุ่มเช่นเดียวกันครับ เวลาเปิดใช้ก็จะสามารถสุ่มรับได้หนึ่งชิ้นนะครับ และสุดท้ายรางวัลคะแนนตัดสิน โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ยมีแจกตั๋วตู้ลุงเทียเพิ่มอีกสิบใบด้วยเพื่อนๆ เฮ้ย เอาจริงแอบเด็ดนะอันนี้ ใครที่ยังไม่ได้ลุงแก ก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็เอาตั๋วเนี่ยไปลุ้นกันได้นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นกิจกรรมบริจาคให้หมู่บ้านนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สร้อยคอไม่พอ อย่าลืมเตรียมทอง หก ล้านทองนะครับ ไปบริจาคให้ครบหกหมู่บ้าน เพื่อรับสร้อยคอเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็มาถึง Update สุดท้ายแล้วครับ ต้องบอกว่าไวมากนะ กับกิจกรรมต่อสู้นะครับ รอบนี้เนี่ยจะมี rerun เพียงแค่อย่างเดียว อย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก สอง เม็ดด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับข้อมูล Update เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะแล้วก็ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูล collabo ที่จะมากันเลยดีกว่าและข้อมูลที่ว่าเนี่ยต้องบอกก่อนนะมันยังไม่ confirm นะครับแล้วก็เหมือนเดิมด้วย leaker เนี่ยเขาจะบรรยายลักษณะตัวละครมานะครับแล้วให้พวกเราเนี่ยเดากันเพื่อนๆว่าตัวละครที่เขาพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นตัวไหนได้นะก็ก่อนอื่นเลยสำหรับข้อมูลแรกนะครับข้อมูลนี้เนี่ยเขาโพสต์มาตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนเพื่อนๆเขาบอกว่า collabo ต่อไปเนี่ยไม่ใช่ Solo Leveling ครับผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับน่าจะรอ collabo อันนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเพราะจากที่ leaker เขาบอกมาเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่เพื่อนๆยังไม่ถึงเวลาของ Solo Leveling นะครับและสำหรับตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่าเอาจริงผมก็ค่อนข้างหวังนะว่าโคที่มาเนี่ยจะเป็น Solo Leveling เพื่อนๆเพราะ ไอ พี ของ Solo Leveling ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันเป็น ไอ พี ที่ดังมากนะครับแล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนโดยเฉพาะคอเกมส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะชอบเรื่องนี้นะและหลังจากที่ผมอ่านอันนี้จบเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วโคที่จะมาต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรมันจะเป็นเรื่องที่ไม่พีคหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยผมโคตรกังวลเพื่อนๆแต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับต้องบอกว่าเมื่อเช้าดิเออเมื่อเช้าตีสามนะนี่เขาโพสต์ข้อมูลใหม่มา leaker บีเขาบอกว่าเขาไปขุดเจอไฟล์มาเพื่อนๆน่าจะเป็นไฟล์ของข้อมูลบอสตัวละครที่จะมาต่อไปนะครับแล้วประเด็นคือไอ้บอสตัวนี้เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะเป็นบอสจาก collabo ด้วยนะครับและตรงนี้เขาก็มีโพสต์บรรยายนะว่าลักษณะของบอสที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆลองเดากันก่อนนะว่าคืออะไรนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จาก community กันว่าหลายๆคนเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะเป็นตัวละครไหนจาก collabo อะไรนะครับโดยคำบรรยายเนี่ยเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีผมยาวมีหนวดสีขาวนะครับมีเขาและลักษณะร่างกายเนี่ยเป็นตัวละครที่มีกล้ามแต่ว่าผอมนะครับเออผมใช้คำถูกเปล่าไม่รู้นะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรติดกระดูกเหรอเออ skinny อ่ะเหมือนแนวประมาณติดกระดูกนะครับและสุดท้ายตัวละครตัวนี้นะครับเหมือนจะมีหน้ากากอยู่เพื่อนๆหลังจากฟังรูปลักษณ์แล้วเนี่ยมีตัวละครตัวไหนที่ผุดเข้ามาในหัวเพื่อนๆบ้างหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าสำหรับผมนะคือผมพยายามไล่คิดเฮ้ยตัวละครอะไรวะผมยาวมีหนวดนะครับมีเขามีกล้ามแต่ว่าแบบกล้ามติดกระดูกที่สำคัญยังมีหน้ากากด้วยบอกตรงๆผมนึกไม่ออกเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้สูตรช่วยนะครับมาดูคอมเมนต์จากทาง community นะว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยคิดว่าเป็นโคไหนบ้างนะครับอ่ะก็อย่างเช่นคนนี้ครับนี่เลย อันนี้เนี่ยไม่น่าใช่นะไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเอ่อมีรูปไหนอีกอ่านี่เลยจากฟรีเลนนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะมันต้องหนวดขาวนะครับถึงแม้จะมีเขาเหมือนกันแล้วก็หนวดยาวก็ไม่ใช่นะส่วนอันนี้เนี่ยถามว่าใช่ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เพื่อนๆถึงแม้จะมีเขานะครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้ไม่มีหนวดนะที่สำคัญเขาก็บอกไปแล้วด้วยว่าไม่ใช่ Solo Leveling นะครับถัดมาครับ Fairy Tail เพื่อนๆนี่เขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวละครนี้หรือเปล่านะครับจาก Fairy Tail นะอันนี้ก็โพสต์ฟรีเลนอีกแล้วนะครับอ่าถัดมาเดี๋ยว <laughs> ลูฟี่มาเฉยนะครับโอเคนี้ก็ไม่ใช่นะ นี่อะไรเนี่ยวันพีซเหรอวันพีซผมว่าไม่ใช่หรอก บอสคือถ้ามันเป็นบอสมาเนี่ยมันควรจะเป็นบอสตัวที่มันแบบ impact กับเนื้อเรื่องนะครับเออมันมันควรจะเป็นตัวแบบนั้นอะ แล้วก็ถัดมาเฮ้ยเดี๋ยวนะ รูปลักษณ์นะครับเหมือนหรือเปล่ามีเขาหนวดยาวนะครับสีขาว มีกล้ามแต่ว่าผอมที่สำคัญใส่หน้ากากนะครับนี่มันรูปลักษณ์ตรงตามที่บอกเป๊ะๆเลยนะ แล้วประเด็นคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครจากฟรีเลนเพื่อนๆเออเป็นบอสจากฟรีเลนช่วงหนึ่งนะนี่ครับ เฮ้ย โอ้โห my god บอกเลยถ้าฟรีเลนมาจริงเนี่ย hype แน่นอนบอกเลยว่า hype แน่นอน hype แน่ๆนะครับ ฟรีเลนและถ้าตัวละครสามตัวที่มาเนี่ยก็น่าจะเป็นฟรีเลนป่ะแล้วก็เฟรุนนะครับกับสตาร์กเหรอชื่อสตาร์กป่ะตัวผู้ชายผมแดงน่าจะใช่นะครบสามตัวด้วยนะครับ เฮ้ยแต่ว่ามาโคครั้งแรกมันมากี่ตัวต้องมาสี่หรือเปล่าถ้างั้นอีกตัวหนึ่งจะเป็นใครอ่ะเป็นเป็นพระเหรอพระที่อยู่ในตี้เหรอเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตอนนี้บอกเลยว่าผมค่อนข้างเชื่อนะว่าตัวละครที่มาเนี่ยมันคือตัวนี้เพื่อนๆที่มันอยู่ในไฟล์บอสที่ว่านะครับก็ถ้าเกิดใครที่คิดเรื่องไหนนะครับที่มันมีรูปลักษณ์ตามที่ผมบอกได้เนี่ยยังไงเพื่อนๆลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามาบอกหน่อยนะแต่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสเป็นฟรีเลนสูงมากเพื่อนๆเป็นอะไรที่ hype แน่นอนถึงแม้จะไม่ใช่ Solo Leveling นะแต่ผมเชื่อว่าคนที่ชอบเรื่องฟรีเลนเนี่ยน่าจะมีจำนวนไม่น้อยไปกว่าคนที่ชอบ Solo Leveling นะครับเอาจริงๆเผลอๆคนที่ชอบทั้งสองเรื่องเนี่ยก็เป็นคนเดียวกันด้วยซ้ำนะอย่างผมเนี่ยผมก็ชอบสองเรื่องเหมือนกันเพื่อนๆอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมา Update มาฝากเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวถ้ามันมีอะไร Update คืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรีบมาแจ้งเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะและเอาจริงๆช่วงแรกเนี่ยผมยังหวั่นๆอยู่เลยนะว่าปลายเดือนนี้เนี่ยมันจะมีโคลาโบมาหรือเปล่านะครับเพราะเหมือน leaker เนี่ยก่อนหน้านี้ประมาณสัปดาห์หนึ่งอ่ะเขายังพยายามขุดหาไฟล์อยู่เลยนะครับแล้วประเด็นคือเขาไม่เจอครับไม่เจอข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับโคลาโบที่จะมานะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาขุดอีกทีนะครับประมาณช่วงวันอังคารวันพุธแล้วล่าสุดเนี่ยก็เลยมาเจอไฟล์ไอ้ข้อมูลแล้วมันก็เป็นข้อมูลของไอ้บอสที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันก็ใครที่ hype นะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความรู้สึกกันได้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込。